น้องเฮงครับรถเอาเข่าไปไหว้พุ่นก่อนพี่น้องไว้บอนห้า สังกะสีพุ่นแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หักแพงเบิร์ดสุผู้สุคน
ระวังเพิ่น เอาทางตั้งเอา
เบิร์ดสมองสุบอนนะพี่น้องเด้อนะ พ่อช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ย ก็คือว่ามื้อนี้เฮาก็เข้ามา
52
เป็นสะพานบุญใน
มีเงินก็อยู่
แม่นบ่
ทางอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
บ่แม่น
โอ้
เรียกว่ามาซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย
48 47
มาซื้อข้าวสาร
47 แสดงว่าเฮาน่ะขาย3โลเลยนี่
จักโลนะ
47
47
47โล
47โล
โดย
คิดโล 16,000คือเก่านะ
โล16 เพราะว่า
บวกด้วยฮะ น้องเฮง เอาสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เออ มันสิบ่ได้อัน
752 750,000
ป้าโตอีพ่ออีแม่มาแพง
ตัวนี้แพงกว่าตัวนั้นหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าตัวนี้มันอ่อน
40เท่าไหร่
47ตัวนี้เช้า48เลยแหละ
โตนั่นเด้โลเท่าไหร่ก่อน
ตัวนั้นโล14,000
แต่
แต่ตัวนี้ก็ซ้ำๆกันเลยอันนี้ก็
อ๋อบัตรตัวน่ะ 14,000 700,000สอบนั่นน่ะ
โดย
กระสอบน่ะ 700,000 น้องเฮงสิเอาตัวใด ตัวนั้นฮอด50โลบ่
ฮอดตัวน่ะ
ฮอด50โลกับ 700,000 ตัวนี้4
ตัวนี้ตื้ม50,000กะมันก็ได้กินข้าวแซ่บ
แม่นอยู่40เท่าไหร่อันนี้น่ะ40 47โล 700,000 เท่าไหร่นะ
50
750
750,000น้องเฮงสิเอาตัวใด สิเอาตัวหน่อยแล้วตัวหลาย
มาตัวกินแซ่บ
ตัวใดมันก็แซ่บเบิดแหละเฮาคนใช้แรงงานเฮา
เออ
เนาะ
เอาตัวนี้ก็ได้
ฮะ
ตัวนี้ก็ได้วะ
ตัวนี้บ่
โดย
เออตัวนี้เจ้าได้บ่50โลเด้ <laughs> โอ้ย สรุปแล้วอยากกินตัวอ่อนตัวแซ่บ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแล้วแต่ มันอยากมืดในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ป้าตัวที่แรกว่า ฮัดบอกงบอันไอ้จอนเพิ่นไปนะ 650,000 บาทนี้มัน 700,000 750,000 บ่น่ะ 700,000 ถ้วนก็บ่ได้บ่
จะเสียทวนก็บ่ได้บ่
เนาะ โอ้ยมาซื้อประจำอยู่
สาขาประจำอยู่
คล้ายๆน้ำอ้อยอยากกินน้ำอ้อยเด้ เอาสองจอก
152
น้ำอ้อยสดบ่ เอาน้องเฮงยกออกมาได้บ่
ลด 50,000แล้ววะ
ได้บ่
ค่ายกออกมาน่ะลด 5,000 น่ะ
ฮะ ว้า
คัดสาให้เจ้าของห้านฮะให้เจ้าข่องห้านยกเด้ออยากได้อัน750,000ให้เจ้าของห้านยกออกมา
ลุกให้แน
กันหายกเองเนี่ยลดราคา
ใส่โล เอาบ่ใส่โลแล้วย่อไปแล้วนี่
เอาเลยเอาเลย
พอได้อยู่แบบนี้ก็ได้
ได้เยอะนะเก่ง
บ่เก่ง
น้ำอ้อย
กิน
กินบ่
น้ำอ้อยไออยู่
เออ บ่เป็นหยัง ซื้อพอไอ้สั่งไปเลยหรือสิไปพอเฒ่าตัวบ่ จอกเท่าไรฮะแม่ค้า
จะมอยแถมก็ได้
เออโดยขอบใจหลายๆโอ้ใจดีขนาดเลย ป้าเจ้าพี่น้องเลย
ใจดี
แม่ค้าบ้านนาแดง ผู้ใดไปไกลมาไกลก็จะลืมแหวะอุดหนุนพี่น้องใจดีขนาดเลยสิแถมน้ำอ้อยว่าซั่น ซื้อข้าวแถมน้ำอ้อย ก็คือจุดประสงค์มื้อนี้ก็คือสิเข้ามาซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าร้านสังกะสีอยู่พุ่น เนาะแล้วก็มาซื้อข้าว ก่อน
ได้อยู่
เพิ่น
ที่บ่เห็นวะ
ถามหาช่องพี่น้องเอ้ย
พาไปเชิงถ่ายถ่าย
ไอ้ ยังมาบ่ฮอดอยู่เนาะทางนั้นเนาะ พอรถไถพี่น้องเอ้ย นอนรถไถ หารถไถเขาเจ้าหั่นแหละเขาเจ้าให้จ้างแผ่นละ20,000ว่าซั่น เรือสิเอาเข้าไปไว้ผู้บ่
เอาไปไว้พุ่นก็ได้เขา
บ่ตัวแบกเอาเด้อ
แบกเอาได้อยู่
ไปแบกขึ้นรถนะ <laughs> ได้เบิดนะบ่
ได้เบิดสองอย่าง
น้อง ได้เบิดได้ก็ได้
น่าจะ
ได้ โง่ได้บ่น่ะ เอาเข่าไปลงไว้แล้วมาอ้ายเด้อได้ขนาดได้เอาขาค้ำขึ้นนะ ขาค้ำขึ้นเด้อขาค้ำ น้องเฮงครับรถเอาเข่าไปไว้พุ่นก่อนพี่น้องไว้บอนห้า ทั้งกะซีพุ่นแหล้ว เอา รอดบ่ได้บ้านนาแดงมันแห่งดังสำได้นี่ เนาะ ยังดังได้นาแดง เฮาสิได้เมื่อพี่น้องเอ้ยมันสิค่ำทางเมื่อเฮาเนาะ เฮาสิได้เอาสังกะสีออกมาเลยบาดนี้ เอาสังกะสีออกมาวางไว้เลยรอแต่โหลดขึ้นมา เนาะ <coughs> ปาน้องเฮง เอา สังกะสีบาดนี้ บ่เอาลงมาเลยเพราะว่าข่อยสิจ่ายเงินแล้วข่อยสิเมื่อ ห้านนี่นะมีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ปูนแดงนี่กระสอบเท่าไรปูนแดง มาเอาเองเท่าไรนะ65ปูนเขียวเด้55มาเอาเอง แพงขนาดเนาะ ขนาดมาเอาเองนั่นนี่พี่น้องเอ้ย คันไปส่งนี่ กลัวหัน20แผ่นเด้อ20แผ่น โอ้พี่มาหอดพอดีเลย พอดีเลยรถไทยมาหอดพอดีเลย อ๋อเจ้า พอดีเลยบาดนี้ขึ้นรถไทยโลด อวยรถก็ได้ถอยก้นจะอวยทางใดก็ได้พูดแล้วน้องอวยไปพูดบ่ ฮะ ว่าแล้วให้ เพื่อนถอยก้นเข้ามา อันนั้นคือสิเป็นพอเท้าน้องเฮงระวังได้ ระวังรถนะไปเร็วเจ้าเลี้ยวหนาเลี้ยว <laughs> พอเท้าเพิ่น พอเท้าน้องเฮงอันนั้นพี่น้องเอ้ยเจ้าน้อยใช่พอเท้ากับลูกเคยมายืนเฮียงกัน เบิ่งสิถอยรถอันนี้ออกก่อนให้มันเกะกะ อันนี้ก็สิเป็นน้องสาว ของน้องทองมาเนาะ เป็นอีก ที่อยู่น้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่น้ำกันนั่นแหละทุกอย่างคือกันอีกอันนี้ดิบ่มีเฮือนมีซานนั่นแหละอาศัยอยู่น้ำกันอยู่หั่น เนาะ <coughs> ตู้เขาก็พอๆปานกันนั่นแหละว่าซั่นซะ ยงย้ายเฮือน ด้วยเครื่องมือทันสมัยก็มีอยู่นี่ โอ้นี่แหละห้านเขานะมันมีเบิดทุกอย่าง แต่เป็นห้านเวียดเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเวียดมาลงทุนอยู่ลาว <coughs> กระเบื้องนี่เนาะ
ตัวลายใส่ตัวน้อย ให้มันชิปแผ่นพอ
กระตุกยังอ่ะนะตุกมาใส่ยังอ่ะนะ
เอามาใส่น้ำ ดูพี่น้ำ
เดี๋ยวมีน้ำ
ยังมีน้ำ
ไปใส่น้ำกินอยู่ไสอันนี้
อยู่ในบ้าน
กระตุกเพิ่นก็นี่ ตุกใส่น้ำกินฮะ โอ้เขาสิเกาะบ่ ครบแล้วนี่นะ เออน่ะกระซิบนี่กระซิบบ่ แม่นแล้วมันต้องเกาะได้มันยาวเนี่ยนี่ เอาตัวนั้นลงมาสองแผ่นนะ ลบหัวมันนะ โพดข้างเทิงนะ หันแหละดึงลงมาสองแผ่น
เอาสองแผ่นมาใส่นี่แหละ มีมากระซิบแล้ว
มันคือมือแท้ เบิ่งสังกะสีกัน มันอยากบางพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี่ อยู่บ้านนาแดงพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ บ้านนาแดงเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต บ่อนเฮามาซื้อนี่ บ้านนาแดงนี่เป็นบ้านใหญ่นะเพราะว่าที่ถนนก็สิมีตลาดนัด ยามมื้อเช้าอยู่นะฮะเนาะ ทุกมื้อเลย ขายของอยู่ของกิน <coughs> ฮะ เออนั่งรถแล้วสิเป็นหยัง เอากระสอบข้าวเต็งก็ได้คันว่าอันนั้นก็ดี คันว่าย่ามันเดือง
เอาจะแฟนแล้วนี่
สอง ลบหัวมันคุมื้อนี่มันสบายเลยพี่น้องเอ้ย มีลบหัวให้พร้อม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ฝนรั่วตรงหัว
เลย
ไอ้ตะปูนำเด้อตะปูคือว่านะ มาเบิ่งของกินนี่ ไงเด้พอเฒ่าน้องเฮกไม้นะ อ้าวเดี๋ยวเบิ่งเขาหน่อยพี่ สบายดีพี่น้องแน่นี่
ดีขนาด
โดยมาพี่จะมาเบิ่งนี่ ของกินนี่ ถุงเท่าไรแม่ค้านี่
ตรงละ10,000
ถุงละ10,000อีหยังแน่อันนี้
ตัวนี้ลาบเป็ด
ลาบหยัง ลาบเป็ดบ่ อันนี้เด้
ต้มไก่
ต้มไก่
ต้มเครื่องในมัน
อันนี้
อ่อมเอ็นงัว
อ่อม
ใส่ผักตำลิงพวกปลา
โอ้ลาบเป็ด ลาบเป็ดลาบเป็ด2ถุง เจ้าอยากกินหยัง
โยอยากได้ขนาดยังอยากกิน
ขาน้อยอยากกินหยัง
โยอยากกินไม่ให้ใจนี่อยากกัน
นี่เอานี่เจ้าอยากกินหยังเจ้าก็เลือกเอา
กินตัวนี้แต่คนอยาก
โอ้เอา
เอาเสียแต่สูง
สอง
เอา2ถุงเอา
เจ้า เอาท่านไปละ
น้องเฮงได้สิกินหยัง
มาเฮง มาเฮงกินยัง
อันนี้ของอ้ายตัวนี้ นี่อ้ายจะเมื่อกินตัวนี้
เอามาเห็นแล้ว
แซ่บอยู่บ่ลาบเป็ดนะแม่เฒ่าเจ้าเฮ็ดเองบ่
ฮะ
เจ้าเฮ็ดเองติ
เออเฮ็ดเอง เฮ็ดเองขายเอง
ก็ได้ลูกชายเป็น
นะ
เรือได้
เรืออยู่บ่
ไปมาเลย
ไป บ้านนี้ไปพุ่นแหละเดี๋ยวยืนเฮียงกันแน่พ่อเฒ่ากับลูกเขยนะ
อย่า
เดี๋ยวมา โอเคป้าบ้านนี้ย่างไปโหลดเฮาพุ่นแหละ
เจ้าเจ้า
โอ้หมากม่วงอันนี้ก็มีเนาะ ของเฮาก็มีอยู่เหลือ2หมาก <laughs> มันบ่เป็นปีนี้ ซื้อของกินเนี่ยเขาเจ้านำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เขาเจ้า อดอยากปากแห้งเลยพี่น้องเอ้ยอยู่หั่นน่ะของอยู่ของกินก็ ยากเนาะ อึดว่าซั่นซะ แนวอยู่แนวกินนี่หายาก เดี๋ยวสิไปจ่ายเงินมันค่าของบาทนึง แล้วเข่าขึ้นโลด เอาเข่าขึ้น เอาเข่าขึ้นรถเลยบาทนี่
ยาว
ให้มันกินเลยแล้วกินเลย
เอาเข่าขึ้นรถเลยบาทนี่
เอาก็ได้อยู่บ่
ให้กินแล้วได้
ก็ได้อยู่บ่
ได้อยู่เด้อ
บ่ เอาเจ้า
ให้กินรสอยากอันนี้
บ่ให้กินได้มันน้ำอ้อยได้มัน
เออยังว่าแล้วคนก็ยังว่าอยู่
บ่สบายได้เด็กน้อย
เสื่องฉันเสื่องไว้
เชื่องได้ใช้มันบ่เชื่อง
เดี๋ยวเสื่องไว้ในหัน
เออ
ไปซื้อขนมน่ะให้ลูกนะ
อืม
ไอ้เร่งตั้งแล้วกันเลย
เอานี่ไปซื้อขนมให้ลูกเอา
ใจ
มาคู เชื่องให้เรา
เสื่องไว้
เออเชื่องให้เรา เชื่องให้บ่ได้บ่เชื่องให้
พอเดียวกินจานจีคน
โอ้หาได้ซะ เอามากินอีกแล้วไป ให้เรากินบ่
บ่เราบ่อยาก
บ่สิซื้อใหม่ก็ได้
นี่เลย
โดยให้เรากินอย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อลุงเด้อ อันน่ะเห็นมันเบิดแล้วนี่
เจ้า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 
มีแห้งบ่
เจ้า
<laughs>
นั่นแค่แล้วบ่มีแห้ง
โดย เว้าไปละบาทนึง ที่แรกเพราะว่า สิหาไม้แถวนั้น
มาแล้วหามันก่อนมันสิมีได้ก็บ่ นี่มันปหูอะไรก็ได้มันบ่เอาฮะ ไม่ปหูใช่ดอกไม่ปหู ดอก เออ เอามือง่ายนี่มึงบอก ไงมือง่ายอยู่นี่ เออ
มีขาดเรื่อง
นี่ได้ใส่กี่คน ได้ใส่นี่ ได้นี่
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้จบคลิปไปซ้ำนี้แหละเนาะ อ่ะน้องเฮงก็ขอบบุญขอบคุณทางอัน ไอจอนเนาะไอจอนสุแก้วพุ่นแหละทางอัน ประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะเมืองเฟรสโนพี่น้องเอ้ย รัฐ อีหยังรัฐแคลิฟอร์เนียบ่หรืออีหยังนี่แหละเฮาก็จำบ่ได้ ต้องขออภัยเด้ออ้ายเด้อจำได้แต่ว่าเมืองเฟรสโนอีหยังนี่แหละเนาะ อ่ะขอบบุญขอบคุณเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเอา
คุณต้องให้จอดแก้วเนาะที่มาซื้อตักซีขน้อยเนาะ
โดยกับข้าวกระสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่งและแนวกินพร้อม
โดยแม่นแนวกินพร้อม
หลักสีก็20แผ่นเนาะ
แม่น
เราอยากขอขอบคุณขอบคุณแล้วก็บ่าวลาวก็เช่นกัน จะขอขอบคุณขอบคุณให้อยู่ดีมีแฮงบ่ให้มีความเจ็บความไข้ ขอบใจ
ขอบใจ โดย <laughs> สุดท้ายก็ขอบใจโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเอาป่านนี้พากันเมื่อป่านนี้เนาะเดินทางปลอดภัย สนเข้าบ่น่ะกันนี่
โดย มีเงินซื้อ
มีเงินซื้อ อ่านเกิดบ่มีเนาะ
อยู่ดีแม่
โดย ไป
โดยอยู่ดีใครอยู่ดีแม่ของคนเด้อ
คือกันเจ้าก็อยู่ดีมีแห้งไง มื้อใดสิไปอันนั้น ไอ้หยังก็เอายอดน้อยไปแลกข้าวอีกกับลูกเขยนี่
มือนี่แหละเขาหน่อยไปมือนี่ ไปมือนี่แหละใจก็ได้
โอ้
ขนมเนาะ
ไปบ้านนี้พากันเมื่อ มันค่ำนะ
เจ้าเจ้า
โดย
เราเด้อ
โดยมื้อหน้าก็สิเข้าไปหาอีกอัน
ลงน้ำน้ำกูเลย
สิเหียอะไรกอกยาเพิ่นน่ะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณทางอ้ายจอนเนาะสุขแก้วให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ขอได้แม่ขอได้แม่
สุขภาพเข้มแข็งเด้ออ้ายเด้อเนาะพระเจ้าอวยพรเจ้าและครอบครัวพี่อ้าย อ้ายสุขแก้วเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดี